หนึ่งในเกมที่ผมได้ยินชื่อมันบ่อยมากๆ และคิดว่า setting ของมันเนี่ยมีเอกลักษณ์มากที่สุดเลย มันคือ BioShock ครับ ในด้าน setting การได้เห็นโลกใต้น้ำที่มันมีความเป็น Retro Futuristic steampunk เล็กๆ dieselpunk หน่อยๆ ผสมรวมกับความเป็น Art Deco ผมว่ามันมีเสน่ห์มากๆ เป็นธีมที่ไม่ค่อยได้เห็นกันแล้วในเกมสมัยนี้ทว่าภายใต้โลกที่สวยงามแห่งนี้ BioShock มันกลับเป็นเกมที่มี lore เนื้อเรื่องน่ากลัวมากๆทีเดียวครับ ไม่ใช่ในเชิงผีปีศาจ แต่มันเต็มไปด้วยการทดลอง ความโหดร้ายและเรื่องผิดศีลธรรม ที่จะท้าทายคำว่ามนุษย์ครับ และในวันนี้ผมจะพาไปดูไอเทม เป็นน้ำยาที่มันได้ทำให้ผู้คนภายใน BioShock ห่างไกลจากคำว่ามนุษย์ กับ Adam น้ำยาปรุงชีวิตแห่ง BioShock Ophtus ได้ซุ่มพัฒนาแว่นมาให้เรารู้มา สอง ปีครับ ในที่สุดมันก็มาแล้ว Hover สองจุดศูนย์ ที่อัปเกรดเรื่องวัสดุให้สุดไปอีกขั้น กับ Nitinol วัสดุคุณภาพสูงเกรดเดียวกับหัวรบที่ยิงขึ้นไปในอวกาศ เพราะงั้นไม่ต้องสืบ จะบิดงอแค่ไหนก็กลับสภาพเดิมได้สบายๆ และด้วยเทคโนโลยี Physical Vapor Deposition คิดค้นโดย NASA ก็ทำให้ตัวแว่นหลุดลอกได้ยากมากๆครับ เบาเหมาะกับทุกเพศทุกวัยและทุกสไตล์การทำงาน ใส่อยู่บ้านก็ได้ออกข้างนอกก็ดี ตอนนี้มีส่วนลดพิเศษช่วงเปิดตัวด้วยนะครับ ใช้กับโค้ด Codex ได้ด้วย ลองไปดูได้ที่ Fanpage Ophtus เลยนะครับ BioShock มันเป็นหนึ่งในซีรีส์เกมที่โด่งดังมากๆครับ แต่ต้องวงเล็บไว้ด้วยว่าในอดีตนะ คือในปัจจุบันนี้เนี่ย ตัว BioShock มันกลายเป็น cult classic ไปแล้วครับ จากเรื่องที่มันมีแนว มีธีม มีเนื้อเรื่องที่เป็นเอกลักษณ์ มาเลยมีแฟนเกมที่เหนียวแน่นมากๆ ซึ่งน่าเสียดายที่เราอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้เห็นภาคต่อของมหากาพย์ BioShock นี้อีกแล้ว เดิมทีตัว BioShock มันเป็นแฟรนไชส์ที่ถูกพัฒนาขึ้นโดย Irrational Games เป็นสตูดิโอเกมที่เควินเลวินสร้างขึ้นมาครับ จากการรวบรวมเหล่าพนักงานของ Looking Glass เอามาไว้ด้วยกัน ถ้าใครนึกไม่ออกนะครับว่า Looking Glass เนี่ยเคยมีผลงานอะไรมาก่อน ตัวมันเป็นทีมพัฒนาที่สร้างแฟรนไชส์ Thief ขึ้นมาครับ เควินเลวินก็เคยเป็นหนึ่งในนั้น โดยเกมแรกของทาง Irrational Game มันคือภาคต่อของ System Shock ครับ อีกหนึ่งเกม เอฟ พี เอส ยุคบุกเบิก ออกมาช่วงช่วง Doom อย่างไรก็ตามตัวภาคต่อ System Shock สอง นี้ มันก็ทำยอดขายไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ ทำให้ในช่วงเวลาต่อมาทาง อี เอ ได้ปฏิเสธข้อเสนอสำหรับการทำ System Shock ภาค สาม อย่างไรก็ตามทาง เควิน เลวิน ทางนั้นเองก็ยังมีความต้องการที่จะสร้างภาคต่อนี้ขึ้นมาอยู่ครับ แนวคิดหลักๆของเกม BioShock เกมแรก มันคือการสร้างเกมที่มันมี สาม ฝ่ายครับ โดรน เป็นกลุ่มที่มีหน้าที่ขนย้ายทรัพยากรอะไรบางอย่างที่มันมีค่ามากๆ กลุ่ม Protector เป็นกลุ่มที่มีหน้าที่คอยปกป้องโดรนอีกทีนึง แล้วก็กลุ่ม Harvester เป็นกลุ่มที่คอยจ้องจะขโมยทรัพยากรจากโดรนเหล่านั้น ซึ่งก่อนหน้าที่เลวินจะสนใจในธีม Art Deco ตอนนั้นเขาไม่มีแนวทางในใจเลยครับ เลยคิดว่าจะสร้างเกมออกมาเป็นแนวไซไฟพิมพ์นิยมของ เอฟ พี เอส ในสมัยนั้น เกี่ยวกับกลุ่มคนที่ต้องไปสู้บนสถานีอวกาศ มีตัวเอกชื่อคาร์ลอส ชายที่มีหน้าที่เป็นเขา deprogrammer การ deprogramming ตรงนี้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่มีอยู่จริงนะครับ มันคือคำไว้ใช้เรียกกระบวนการกระบวนการหนึ่ง ที่จะเอาความเชื่อความเชื่อหนึ่ง หรือรสนิยมรสนิยมหนึ่งจากบุคคลที่ต้องการออก พูดง่ายๆ มันคือความพยายามที่จะทำให้คนใดคนหนึ่งเลิกเป็น woke แอล จี บี ที หรือเลิกนับถือศาสนาอะไรแบบนั้น พวกนี้เรียกว่าการ deprogramming และผู้ที่รับหน้าที่เหล่านั้นก็คือ deprogrammer สิ่งที่คาร์ลอสเป็น เขา deprogramming ก็คือผู้ที่รับหน้าที่พาคนใดคนหนึ่งออกมาจากลัทธิครับ ทำลายความเชื่อที่พวกเขามี ทำให้พวกเขาเลิกเชื่อในลัทธิที่มันอันตรายอันตราย ตัวเควินเลวินผู้สร้าง ยังเน้นย้ำเกี่ยวกับคาร์ลอสตัวละครของผู้เล่นไว้ด้วยครับ บอกว่าตัวเขาไม่ใช่คนดีอะไร อิงจากกรณีพิพาทของ deprogrammer ในช่วงหนึ่ง ปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ที่ได้มีการลักพาตัวหญิงสาวคนหนึ่งมาทำการ deprogram เธอจากการเป็นเลสเบี้ยน ตามคำว่าจ้างของพ่อแม่เธอเองนะครับ เป็นหนึ่งในคดีที่น่ากลัวมากๆ ลองไปหาอ่านกันได้ อย่างไรก็ตามครับในช่วงแรกของการสร้างเกม ตัวเกมก็ไม่ได้มีความคืบหน้ามากมายอะไรขนาดนั้น ทางเลวินและทีม พวกเขาไม่เห็นถึงความน่าสนใจของเกมตัวเองครับ ไม่ทราบว่าอะไร คือสิ่งที่จะทำให้เกมของพวกเขามันโดดเด่นออกมา หนำซ้ำ ยอดขายเกมในแนวเดียวกันมันก็ไม่ดีนัก หาคนจัดจำหน่ายก็ไม่ได้ ในตอนแรกพวกเขาถึงขนาดจะยกเลิกการพัฒนาแล้วนะครับ กระทั่งมันมีข่าวหลุดออกไปว่า Irrational Games กำลังพัฒนาเกมที่เป็นผู้สืบทอดของ System Shock อยู่ ทางเลวินเลยจำใจต้องพัฒนาต่อครับ แต่ก็ต้องยกเครื่องใหม่ทั้งหมด พยายามหาทางทำให้เกมของพวกเขามันโดดเด่นขึ้นมาให้ได้ ในปี สองพันสี่ ทาง Take-Two พวกเขาเสนอตัวเองเป็นผู้จัดจำหน่ายให้กับเกมใหม่ของทาง Irrational Games ครับ ภายใต้เงื่อนไขที่เกมเกมนั้นจะต้องเป็นเกม สาม องค์ประกอบอย่างที่ผมได้บอกไป ฝ่ายขนทรัพยากร ฝ่ายป้องกัน และฝ่ายปล้นชิง เงื่อนไขดังกล่าว มันไม่ได้ถือว่าแย่สำหรับเลวีนเลยครับ กลับกัน มันทำให้พวกเขามีอิสระเพิ่มขึ้น โดยตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ ตัวเกมมันเปลี่ยนไปมากครับ จากสถานีอวกาศกับเขา deprogrammer ถูกเปลี่ยนมาเป็นแลบลับของนาซี ที่เพิ่งถูกค้นพบในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และภายในแลบนั้นมันก็มีการเปลี่ยนแปลงทางระบบนิเวศจากการทดลองทางพันธุกรรม อย่างไรก็ตามครับ อย่างที่ทุกท่านทราบ มันไม่ใช่ final ครับ กระทั่งพี่เลวีนเนี่ย ได้ไปเดินผ่านช่วงถนนช่วงถนนหนึ่งของแมนฮัตตัน Rockefeller Plaza ใกล้ๆกับ Empire State ครับ ที่นั่นตัวเลวีน เขาได้ดื่มด่ำกับความงดงามของตึก จี อี General Electronic Building นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด พร้อมกับได้ชื่นชมรูปปั้นแอตลาสที่อยู่บริเวณนั้นด้วย พร้อมทั้งได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของตึกดังกล่าวด้วย ที่ระหกระเหงช่วงวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ เจ้าตัวยังบอกไว้ด้วยว่าตัวเขาจบสาขาศิลปศาสตร์มา ทำให้ตัวเองคลุกคลีกับอะไรแบบนี้เยอะ ทั้งงานเขียนด้านปรัชญา นิยายเกี่ยวกับสังคมยูโทเปีย ทั้งยังมีพวกเรื่องของสเต็มเซลล์ที่มันเป็นเรื่องใหม่มากๆครับในช่วงนั้น ทางเลวีนและตัดสินใจ อยากสร้างเกมที่มันมีอิทธิพลของเรื่องพวกนี้อยู่ ตัวเขาพูดถึงไอเดียที่มันน่าสนใจภายในหนังสือมากมายครับ หนึ่งในนั้นบอกว่าเป็นเรื่องที่แสดงถึงสังคมมนุษย์ ที่มันมีแนวคิดน่าสนใจมากๆ เพราะว่าสุดท้ายแล้วทุกอย่างก็กลับผิดพลาด เพียงเพราะว่าพวกเราเป็นมนุษย์ โดยผลสุดท้ายนะครับเมื่อทุกอย่างมาบรรจบกันมันเลยเกิดเป็นเกมอย่าง BioShock ขึ้นมา ผลตอบรับของ BioShock ภาคแรก มันออกมางดงามมากๆครับ ทางด้านคำวิจารณ์ที่ต่างพากันชื่นชมเรื่อง Art Style รวมถึงการเล่าเรื่องของตัวเกมด้วย หรือในส่วนยอดขายที่เรียกได้ว่ามันเป็นประวัติการณ์ครับ หุ้นของ Take-Two เนี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขายได้รวมกันมากกว่า สอง ล้านก๊อปปี้สำหรับ Xbox นะครับ รวม พี ซี เข้าไปอีกล้านกว่าชุดก็เป็น สาม ล้าน ไม่น่าแปลกใจครับที่ทางระดับสูง ต้องการสร้าง BioShock ภาคต่อ คือผลตอบรับในตอนนั้นมันสูงกว่าที่ทุกท่านคิดไว้ตอนนี้มากๆนะครับ เบื้องบนอยากให้ BioShock มันเป็นเหมือนกับ จี ที เอ สำหรับพวกเขา ที่จะออกภาคใหม่ทุกๆ สอง ปี เอามันไปเปรียบกับ Star Wars ที่คิดว่าจะสร้างเป็นเกมภาคต่อถึง ห้า ภาคกันเลยทีเดียว พยายามทำให้ BioShock มันกลายเป็นแฟรนไชส์ที่ยิ่งใหญ่ครับ สร้างนงสร้างหนังขึ้นมา ซึ่งถ้าใครฟังเรื่องอะไรแบบนี้มาเยอะนะครับ ทุกท่านก็น่าจะพอเดาได้ ผลสุดท้ายพวกภาคต่อมันจะไม่เป็นหนังหวัง แย่กว่าไม่ค่อยดี แต่ไม่ใช่กับ BioShock ครับ ในตอนที่ภาคต่อของ BioShock ออกมา มันก็ประสบความสำเร็จมากไม่ต่างกัน อาจจะมีน้อยลงไปบ้างสำหรับ BioShock สอง เพราะเดิมทีตัวเควินเลวินเขาไม่ได้สนใจที่จะทำภาคต่อ ทำให้ทาง ทู เค ต้องใช้ทีมอื่นแทน กล่าวคือ Irrational Games ไม่ได้ทำ BioShock ภาค สอง ภาคต่อจริงๆของ BioShock ที่ถูกทำโดย Irrational Games มันคือ BioShock Infinite อย่างไรก็ตาม ถึงจะเป็นภาคต่อ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับภาคแรกแต่อย่างใด อย่างน้อยๆก็ส่วนหนึ่ง ในภาค Infinite นี้ทาง Irrational Game พวกเขาเลือกที่จะปรับเปลี่ยนทุกอย่างเลยครับ Setting ตัวละครหลัก แต่ยังคงความเป็น BioShock เอาไว้ ผ่านธีม และการเล่าเรื่องที่มุ่งเน้นเรื่องศีลธรรม การเมืองและปรัชญา ซึ่งตัวภาคต่อมันก็ถือได้ว่าประสบความสำเร็จมากๆครับ ไม่แพ้ภาคแรกเลย ทำให้เอาจริงๆนะครับ อนาคตของ BioShock เนี่ยมันสดใสมากๆ ทว่าจุดเปลี่ยนมันก็มาถึง ในตอนที่ตัวเควินเลวินพัฒนา BioShock Infinite ขึ้นมา เขาพบกับปัญหามากมายครับ ทำให้มีความจำเป็นต้องยกเครื่องใหม่ทั้งหมดหลายครั้ง เปลี่ยนแนวบ้าง เปลี่ยนธีมบ้าง เปลี่ยนเนื้อเรื่องบ้าง ทำให้พวกสิ่งก่อสร้างที่ถูกปั้นมาแล้ว มันถูกโละทิ้งทั้งหมด ตัวเลวินเขาให้เหตุผลว่าสาเหตุที่เป็นแบบนั้น มันเพราะเขาประสบปัญหาในการคุมงาน เกม Infinite มันใช้ทีมงานเยอะมากเกินไปครับ มากกว่า หนึ่งร้อย คน ทำให้ทางเลวินไม่สามารถควบคุมได้อย่างทั่วถึง ผลที่เกิดจึงเป็นสั่งอย่างได้อย่าง ทำให้ถึงแม้ตัว Infinite จะประสบความสำเร็จ แต่ทางเลวินเขาก็เลือกที่จะปรับโครงสร้างทีมพัฒนาครับ lay off พนักงานออกไปหลายคน หวังให้ทีมงานของเขามันเรียบง่ายมากยิ่งขึ้น แต่สุดท้ายก็จบลงด้วยการที่ตัวเควินเลวินออกจาก Irrational Game และสร้างสตูดิโอใหม่ขึ้นมา ภายใต้ชื่อ Ghost Story Games ที่จะโฟกัสกับเกมสเกลขนาดเล็กลงกว่าเดิม ทว่าการตัดสินใจนี้มันก็ได้ทำให้เลวินไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับ BioShock อีกต่อไปครับ ลิขสิทธิ์การสร้างเกมยังคงเป็นของ ทู เค ที่ยังคงเดินหน้าสร้างเกมภาคต่อดังเดิม มีประกาศออกมาเมื่อปี สองพันสิบเก้า ครับ ว่าทางนั้นกำลังพัฒนา BioShock ภาคใหม่อยู่ ทว่าตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ ส่วนตัวนะครับผมยังไม่เห็นข่าวใหม่เลย ส่วนในด้านของ Ghost Story Games ทางนั้นก็ประสบปัญหาเหมือนกันครับ Development Hell ที่ได้ทำให้ Judas เกมใหม่และเกมแรกของพวกเขาเนี่ยมันเลื่อนแล้วเลื่อนอีก ตอนแรกตั้งเป้าไว้ว่าจะวางจำหน่ายสิ้นเดือนมีนา แต่ก็ถูกเลื่อนออกไปครับ จนตอนนี้เนี่ยไม่มีกำหนด เรื่องราวของซีรีส์ BioShock นั้นมันผูกติดอยู่กับเมืองครับ และไม่ใช่เมืองธรรมดา แต่มันเป็นเมืองที่เบื้องหน้ามันเต็มไปด้วยความศิวิไลซ์เป็นสังคมยูโทเปีย ทว่าเบื้องหลังมันกลับเต็มไปด้วยเรื่องสกปรกโสมม ผิดศีลธรรมต่างๆนานา โดยใน BioShock ทั้งสามภาค มันมีเมืองที่เป็น setting หลักของทุกอย่างอยู่สองเมืองด้วยกัน เมืองแรกคือ Rapture เป็นยูโทเปียใต้ทะเล ปรากฏอยู่ใน BioShock หนึ่งกับสอง ส่วนอีกเมืองหนึ่งคือโคลัมเบีย เป็นสวงสวรรค์บนฟากฟ้าครับ ปรากฏใน BioShock Infinite อย่างไรก็ตาม นี่มันก็ไม่ได้หมายความว่าทั้งสองเมืองจะไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลย แบบเป็นในเรื่องของจักรวาลคู่ขนานอะไรแบบนั้น จริงๆมันยังคงมีความเกี่ยวข้องกันอยู่ ทั้งสองเมืองนี้มันยังคงอยู่ในโลกเดียวกัน แค่ต่างสถานที่และต่างเวลากันเท่านั้น ทำให้ในส่วนของเนื้อเรื่องภายในจักรวาล BioShock นะครับ มันจะมีแยกเป็นสองเส้นเรื่อง เส้นเรื่องใน Rapture กับเส้นเรื่องภายในโคลัมเบีย ทว่ามันก็จะมีบางส่วนที่สองเส้นเรื่องนี้มันเกี่ยวโยงกัน แต่เราจะยังไม่ดูทั้งหมดนั้นตอนนี้ ในคลิปนี้เนื้อหาหลักๆในวันนี้ มันอยู่ภายใน BioShock หนึ่ง และ สอง กับ Rapture ยูโทเปียใต้สมุทร จุดเริ่มต้นของ Rapture หรือทุกสิ่งทุกอย่างภายใน BioShock มันเริ่มจากนักธุรกิจคนหนึ่งครับ แอนดรูว์ ไรอัน ตัวเขาเป็นนักธุรกิจผู้มีแนวคิดปัจเจกนิยม เชื่อในความอิสระและทางเลือก โดยอุดมการณ์นี้มันก็ได้ทำให้ตัวไรอันหลบหนีออกมาจากประเทศที่เป็นคอมมิวนิสต์ครับ มายังอเมริกาเสาะหาทางทำหากิน ทว่าแม้จะเป็นอเมริกา ดินแดนแห่งอิสรภาพ แต่นั่นมันก็เป็นเพียงแค่ภาพลวงตาของตัวเลือกเท่านั้นครับ Illusion of Choices ผู้คนยังถูกบีบบังคับด้วยเรื่องต่างๆนานา ทำให้ตัวไรอันเริ่มสนใจในแนวคิดระบบสังคมแบบปิดครับ เอาคนที่มีความเชื่อแบบเดียวกันเนี่ยมาอยู่ด้วยกัน ปลีกวิเวกไม่ยุ่งเกี่ยวกับโลกภายนอกเลย อย่างไรก็ตามครับในตอนนั้นทุกอย่างมันก็ยังเป็นเพียงแค่ความคิดเท่านั้นครับเป็นแค่ไอเดียยังไม่มีการลงมือทำจนกระทั่งข่าวการจบลงของสงครามโลกครั้งที่สอง ในตอนที่ญี่ปุ่นโดนระเบิดปรมาณูทางยังมีข่าวเพิ่มเติมด้วยว่าทางโซเวียตเอง ก็ได้พัฒนาระเบิดปรมาณูของตนเองแล้วเช่นเดียวกันเรื่องนี้มันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญครับที่ทำให้ไรอันเนี่ยตัดสินใจลงมือทำจริงๆตัวเขาเชื่อว่าไม่ช้าก็เร็วครับ โลกใบนี้จะต้องถูกทำลายในสงครามนิวเคลียร์อย่างแน่นอน ตัวไรอันเขาได้รวบรวมทรัพยากรทั้งหมดของตนเอง รวมถึงพวกเพื่อนร่วมอุดมการณ์มากมายสร้างเป็นเมือง Rapture ขึ้นมาที่ใต้พื้นสมุทรบริเวณไอซ์แลนด์และก็กรีนแลนด์โดยตัวเมืองมันถูกออกแบบมาให้พึ่งพาตัวเองได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับมีระบบพยุงชีพมากมายระบบกรองน้ำไฟฟ้าระบบป้องกันตัวเอง ทุกอย่างใช้พลังงานจากภูเขาไฟใต้ทะเลทำให้มันแทบจะไม่มีวันหมดเลย ซึ่งหนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ได้ทำให้ Rapture กลายเป็นยูโทเปีย มันคือการที่ภายใน Rapture แห่งนี้พวกงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์งานอุตสาหกรรมหรือศิลปะต่างๆ พวกมันจะไม่ถูกควบคุมครับทั้งจากรัฐบาลเองหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือแม้แต่สถาบันทางศาสนาด้วยเหตุนั้นมันเลยทำให้ภายในเมือง Rapture แห่งนี้ทุกอย่างมันเฟื่องฟูมากๆครับเศรษฐกิจงานศิลปะสังคมกระตุ้นทำให้ผู้คนส่วนใหญ่ที่มีอุดมการณ์เดียวกันพากันย้ายลงมาใต้ทะเลแห่งนี้ที่น่าสนใจคือข่าวลือเรื่องการมีอยู่ของ Rapture มันถูกเผยแพร่กันไปแบบปากต่อปากครับทำให้ทางรัฐบาลหรือหน่วยงานในสเกลใหญ่เนี่ยไม่ทราบถึงเรื่องนี้จนทำให้พวกเขาเรียกปรากฏการณ์ที่อยู่ๆผู้คนมากมายได้หายตัวไปว่า The Vanishing อย่างไรก็ตามด้วยความที่พื้นที่ของ Rapture มันมีอยู่อย่างจำกัดครับทำให้ Rapture มันไม่สามารถรองรับทุกคนได้แอนดรูไรอันเลยจำเป็นจะต้องเลือกเฉพาะผู้คนที่ดีที่สุดเท่านั้นตัวเขาเรียกมันว่า Best Example of Mankind ทำให้ในเวลาต่อมา Rapture มันได้กลายเป็นเมืองที่รุ่งเรืองด้านวัฒนธรรมมากๆครับอย่างไรก็ตามทั้งหมดมันก็แค่เบื้องหน้าในเบื้องหลัง Rapture มันยังคงประสบปัญหามากมายครับทั้งคนว่างงานจากที่ตัวเมืองไม่ได้มีตำแหน่งรองรับสำหรับพวกคนงานก่อสร้างมันเลยทำให้ในตอนที่ตัวเมืองถูกสร้างเสร็จคนงานก่อสร้างพวกนั้นจะว่างงานไม่มีอะไรทำหรือในเรื่องของจิตใจเองเมื่อเราคิดว่าตัวเราจะย้ายไปอยู่ใต้ทะเลในระบบสังคมแบบปิดแค่คิดมันก็ดีครับแต่ว่าเมื่อเราไปอยู่จริงๆอยู่เป็นเวลานานเหมือนกับเวลาเราขึ้นไปบนอวกาศจิตใจเราไม่ได้ถูกออกแบบมาให้อยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนั้นมันเลยทำให้ประชากรจำนวนมากของ Rapture ประสบกับปัญหาความเครียดครับจากการแยกตัวออกจากสังคมอยู่ในที่ปิดไม่เห็นแสงแดดทำให้สวงสวรรค์แห่งนี้มันกลายเป็นเหมือนกับกรงขัง อย่างไรก็ตามความรุ่งเรืองของ Rapture มันได้ขึ้นสู่จุดสูงสุดก็ในตอนที่พวกเขาค้นพบสิ่งมีชีวิตตัวหนึ่ง sea slug หรือทากทะเลครับที่ตัวมันได้เปลี่ยนแปลงชีวิตภายในกรงขังใต้ทะเลแห่งนี้ให้กลายเป็นยูโทเปียอย่างแท้จริง ในวันหนึ่ง นักชีววิทยาชื่อดอกเตอร์บริจิต เทนเนนบัม เธอสังเกตเห็นว่าคนงานท่าเรือคนหนึ่งที่เนปจูนส์บาวตี้ กำลังเล่นรับส่งบอลอยู่ ผิวเผินมันก็ไม่แปลกอะไร แค่เกมรับส่งลูกบอล แต่มันติดตรงที่ว่าเดิมทีมือของชายคนนั้นมันได้รับบาดเจ็บจากสงคราม ทำให้กลายเป็นอัมพาต เพราะงั้นการได้เห็นมันกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง จึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างมากครับ ตัวบริจิตเธอเลยเข้าไปสอบถามที่มาที่ไป ทำไมแขนของเจ้าตัวถึงกลับมาใช้งานได้ จนได้ความว่าชายคนนั้นโดนทากทะเลตัวหนึ่งกัดเข้าระหว่างทำงาน ซึ่งไอ้เจ้าตัวทากนี้มันจะเป็นสิ่งมีชีวิตคล้ายกับปลาตีนครับ มีขนาดใหญ่มาก ลำตัวมีสีดำอมน้ำตาล เรียวยาวเป็นรูปกรวย อาจจะยาวได้สูงถึง ยี่สิบ เซน หรือไม่ก็ใหญ่กว่านั้น ข้างลำตัวมีตุ่มเรืองแสง ยาวตั้งแต่ส่วนหัวจนถึงส่วนหาง พบได้ในบริเวณพื้นทะเลเท่านั้น ตัวบริจิตเธอตั้งข้อสังเกตว่า สารบางอย่างในทากทะเลตัวนั้นไม่ได้ทำปฏิกิริยากับร่างกายของคนงาน และทำให้แขนของเขาที่เคยเป็นอัมพาตกลับมาเป็นปกติ ตัวเธอเชื่อว่าเรื่องนี้มันเป็นการค้นพบที่ยิ่งใหญ่มากๆครับ ก่อนจะขอทากตัวนั้นกลับไปศึกษา พร้อมกับหาทางขอทุนสำหรับงานวิจัยด้วย อย่างไรก็ตามสำหรับนักวิทยาศาสตร์คนอื่นๆภายใน Rapture สิ่งที่เธอค้นพบมันเหมือนเป็นแค่เรื่องหลอกเด็กเท่านั้นครับทำให้ตัวบริจิตถูกเยาะเย้ยหลายต่อหลายครั้ง ทั้งยังไม่ได้ทุนสำหรับงานวิจัยด้วย และเมื่อหมดหนทางบริจิตเธอจึงจำใจไปขอทุนกับคนขายของเถื่อนคนหนึ่งแฟรงค์ฟอนเทน และเขาก็ตกลง และกับการที่เขาจะสามารถหากำไรจากงานวิจัยของเธอได้ ฟังฟังดู แม้มันจะเป็นข้อเสนอที่ไม่ค่อยดีนัก แต่ด้วยทรัพยากรของฟอนเทน มันก็ทำให้ตัวบริจิตสามารถดำเนินงานวิจัยต่อได้ โดยสิ่งที่ตัวบริจิตค้นพบ มันเป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายมากๆครับ เธอพบว่าสารที่ตัวหอยทากหลั่งออกมา มันมีลักษณะคล้ายกับสเต็มเซลล์ที่จะทำให้เราสามารถควบคุมหรือเปลี่ยนแปลง ดี เอ็น เอ ได้ ทำให้เธอสามารถดัดเกลียวคู่ของ ดี เอ็น เอ ได้ตามใจนึก ผมเคยบอกไปแล้ว ตัว ดี เอ็น เอ เนี่ย มันเป็นเสมือนกับแบบแปลนสำหรับการสร้างสิ่งมีชีวิต มันเลยทำให้ถ้าหากเราสามารถดัดแปลง ดี เอ็น เอ ได้ มันก็จะทำให้เราสามารถดัดแปลงร่างกายของสิ่งมีชีวิตที่สร้างขึ้นมาจาก ดี เอ็น เอ เหล่านั้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน บริจิตเธอทำได้ตั้งแต่รักษาโรคที่รักษาไม่หาย สร้างอวัยวะใหม่ จนถึงขนาดมอบพลังพิเศษเหนือธรรมชาติให้กับผู้คน สำหรับตัวเธอแล้วสสารดังกล่าว มันเป็นเสมือนกับการกำเนิดใหม่ของมนุษยชาติครับ เธอจึงเรียกสสารนี้ว่า Adam ในตอนที่ตัว Adam มันได้ถูกสกัดออกมา มันเรียกได้ว่าสิ่งนี้คือสสารแห่งอนาคตครับ ดูความสามารถในการดัดแปลงสารพันธุกรรม มันจึงทำให้ตัว Adam เป็นสิ่งที่ต้องการของตลาดมากๆ อย่างไรก็ตาม ด้วยความนิยมที่มันพุ่งทะยานขึ้น มันก็ได้ทำให้ผู้คนมองไม่เห็นถึงข้อเสียที่จะตามมา ความจริงแล้ว Adam มันมีผลข้างเคียงที่รุนแรงมากๆครับ เสมือนเป็นจุดเริ่มต้นของมะเร็ง ที่ยิ่งเราใช้ Adam มากเท่าไหร่ ตัว Adam มันก็จะยิ่งทำลายเซลล์ดั้งเดิมในร่างกายของเราเท่านั้น ก่อนจะแทนที่เซลล์เหล่านั้นด้วยเซลล์ที่มันไม่คงสภาพ ทั้งยังทำให้หน้าตาบิดเบี้ยว สภาพจิตใจของผู้ใช้เสื่อมถอย และยิ่งแย่เข้าไปอีก เมื่อ Adam มันเสพติดได้ครับ คือเมื่อผู้บริโภคใช้ Adam ในปริมาณมาก มันก็จะทำให้เซลล์ร่างกายไม่คงที่ มันก็ได้ทำให้ทางเดียวที่ผู้บริโภคจะสามารถทำให้เซลล์เหล่านั้นมันคงที่ได้ มันก็คือการบริโภค Adam ต่อไป กลายเป็นวงจรอุบาทครับ ยิ่งใช้เซลล์ไม่คงที่ยิ่งเพิ่มขึ้น และเมื่อเซลล์ที่ไม่คงที่ในร่างกายมากขึ้น โดสปกติของ Adam ก็จะไม่พอ ทำให้ต้องใช้ Adam เพิ่มขึ้นไปอีก สะสมทบกันไปแบบนี้เรื่อยๆ ซึ่งถ้าหากผู้บริโภคขาด Adam เป็นเวลานาน ในที่สุดครับร่างกายของพวกเขามันก็จะพังทลายลง แย่ซะยิ่งกว่าการลงแดงครับ เพราะเซลล์ที่ไม่คงสภาพมันจะทำให้ร่างกายของพวกเขาบิดเบี้ยว จิตใจก็เสื่อมถอยจนกลายเป็นเหมือนกับสัตว์ประหลาดไปเลย อย่างไรก็ตามครับทั้งหมดนั้นมันจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงหลัง Rapture ในตอนนี้ ช่วงที่เพิ่งมีการค้นพบตัวทากทะเล ประสิทธิภาพของ Adam มันเห็นอยู่ตามตา ทำให้ Adam กลายเป็นสินค้าที่มีความต้องการสูงที่สุดใน Rapture อย่างไรก็ตาม การเก็บเกี่ยว Adam จากตัวทากทะเลโดยตรง มันก็เป็นวิธีการที่ไม่มีประสิทธิภาพเอาซะเลยครับ เมื่อเทียบกับความต้องการของตลาด จนนักวิทยาศาสตร์เนี่ยต้องหาทางผลิต Adam ให้มากขึ้น เกิดเป็นการค้นพบที่น่าหวาดกลัว นั่นคือเมื่อเรานำตัวทากทะเลปลูกถ่ายลงในร่างกายมนุษย์ มันจะทำให้ตัวทากทะเลเหล่านั้น ผลิต Adam ออกมาในปริมาณที่มันเยอะกว่าปกติหลายเท่า แต่มันก็ไม่ใช่ว่ามนุษย์ทุกคนจะสามารถปลูกถ่ายทากทะเลได้ครับ เนื่องจาก host ที่เหมาะสำหรับการปลูกถ่ายทากทะเลมากที่สุด คือเด็กผู้หญิงต่างหากครับ ซึ่งเมื่อตัวฟอนเทนทราบถึงเรื่องนั้น มันก็ได้กลายเป็นเหมือนกับ Umbrella ไปเลยครับ ฟอนเทนเขาได้สร้างบ้านสำหรับเด็กกำพร้าขึ้นมาครับ แต่จะรับเฉพาะเด็กกำพร้าผู้หญิงเท่านั้น ชื่อ Little Sister Orphanage โฆษณาว่ามันเป็นสถานที่ที่จะสนับสนุน ช่วยเหลือเหล่าครอบครัวที่ขัดสนด้านการเงิน ดูแลลูกสาวของพวกเขาส่งไปโรงเรียน ดูแลเรื่องสุขภาพต่างๆนานา ซึ่งในตอนหลังเราจะเรียกเด็กสาวที่พบกับชะตากรรมที่มันโหดร้ายขนาดนี้ ต้องกลายมาเป็นปศุสัตว์มนุษย์ว่า Little Sister อย่างไรก็ตามครับ Adam มันก็ไม่ใช่สิ่งเดียวในตลาดที่สามารถดัดแปลงพันธุกรรมของมนุษย์ได้ ในตอนที่บริจิตเข้าไปขอทุนจากฟอนเทน ตัวเธอก็ถูกพาไปรู้จักกับนักวิทยาศาสตร์อีกคนหนึ่ง อัจฉริยะไม่แพ้กัน เธอคือดอกเตอร์ยีซูชอง ทั้งสองร่วมด้วยช่วยกันพัฒนา Adam ครับ นำมันมาเพิ่มประสิทธิภาพให้สูงขึ้น จนกลายเป็นสิ่งที่เรียกกันว่าพลาสมิด ตัวพลาสมิดมันเป็นสสารที่จะมอบพลังพิเศษให้กับผู้ใช้ครับ ไม่เหมือนกับ Adam ตัวพลาสมิดมันมีความสามารถในการทำให้ร่างกายสร้างเซลล์เนื้อเยื่อใหม่ขึ้นมา และเป็นเซลล์ที่จะทำให้ผู้ใช้สามารถเข้าถึงพลังพิเศษต่างๆนานาได้ จะไฟ ไฟฟ้า เสกผึ้งออกมา วิ่งเร็วขึ้น เคลื่อนย้ายสิ่งของด้วยพลังจิต ขณะเดียวกันครับ Adam ตัวมันไม่ได้ทำงานแบบนั้น มันไม่ได้สร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมา แต่ตัวมันดัดแปลงเซลล์ที่มีอยู่แล้ว พยายามปรับให้มันกลายเป็นสิ่งต่างๆ โดยเหตุนั้นครับมันเลยทำให้เกิดผลข้างเคียงอย่างที่บอกไป โดยในตอนแรกพลาสมิดมันถูกโฆษณาไว้ให้เป็นสิ่งที่มีไว้ใช้ในชีวิตประจำวันครับ อย่างไฟเนี่ย ก็คือเรียกไฟออกมาจากมือเพื่อจุดเตาผิง ไฟฟ้าก็มีไว้เปิดหลอดไฟ ยังไม่ได้คิดว่าตัวมันจะสามารถเอาไปใช้ทำร้ายใครได้ แต่ก็รู้กันดีอยู่ ต่อมามันมีคนที่เอาพลาสมิดไปใช้ในการต่อสู้ อย่างไรก็ตามครับตัวพลาสมิดมันก็มาพร้อมกับข้อจำกัดอยู่ นั่นคือตัวมันจำเป็นจะต้องใช้ควบคู่กับสสารอีกตัว เรียกกันว่า อีฟ ที่ตัวมันจะเป็นเหมือนกับพลังงาน มีไว้สำหรับช่วยให้ผู้บริโภคสามารถใช้พลังจากพลาสมิดได้มากขึ้น เอ เค เอ มันคือมานา และไม่ใช่แค่นั้นครับ ตัวบริจิตกับด็อกเตอร์ยี ทั้งสองยังสร้างยีนโทนิกขึ้นมาด้วย มันคล้ายกับพลาสมิดทุกอย่างเลยครับ เพียงแต่มันจะไม่ได้ทำให้ตัวผู้บริโภคมีพลังพิเศษแบบใช้งานได้ กลับกันตัวยีนโทนิกนี้ มันแค่ไปเพิ่มประสิทธิภาพร่างกายดั้งเดิมของเราเท่านั้น ว่าง่ายๆ ตัวยีนโทนิกมันคือ Passive Skill โดยเมื่อสามอย่างนี้ Adam พลาสมิด และยีนโทนิก ออกสู่ตลาด มันก็ทำให้ผู้คนลุ่มหลงมัวเมา ติดผลิตภัณฑ์จาก Adam กันอย่างทั่วหน้าครับ ทุกคนอยากได้มัน ทุกคนต้องการมัน ทุกคนขาดมันไม่ได้ เกิดเป็นการเสพติด Adam อย่างเป็นวงกว้าง ทว่านั่นมันก็ไม่ใช่เรื่องเดียวที่น่าเป็นห่วง เมื่อเวลาผ่านไป อันดูไรอันเริ่มสงสัยในพฤติกรรมของฟอนเทน ทำให้เขาทราบว่าเจ้าฟอนเทนมันเคยเป็นกุ้ยมาก่อน เป็นพวกค้าของเถื่อน ทั้งยังทำผิดกฎหมายต่างๆนานา ซึ่งรวมถึงฆาตกรรมหลายคดี โดยเหตุนั้นไรอันกับสภาจึงใช้เรื่องนี้เป็นข้ออ้าง เพื่อที่จะฮุบกิจการของฟอนเทนเอาไว้ สั่งให้ตำรวจไปบุก เจอกับกองกำลังที่ใช้พลาสมิดเป็นอาวุธ เกิดเป็นการตอบโต้กันไปมา จนสุดท้ายทำให้ฟอนเทนเสียชีวิต ซึ่งข่าวการจากไปของฟอนเทน มันก็ได้ทำให้ประชากรแตกตื่นครับ อย่าลืมไปว่าฉากหน้าของฟอนเทน เขาเป็นนักธุรกิจใจบุญ ทำการกุศล และไรอันก็เชื่อว่าการตายของฟอนเทน มันอาจจะทำให้ Rapture เกิดความวุ่นวายได้ ทำให้เขาเร่งการผลิตพลาสมิด Adam ยีนโทนิกออกมามากขึ้น หวังให้ประชาชนใช้มันเพื่อปกป้องตัวเอง รวมถึงใช้มันเป็นอาวุธ แน่นอนครับ เมื่อยิ่งผลิตออกมาเยอะขึ้น คนก็ติดเยอะขึ้น ความต้องการสูงขึ้น จนณจุดหนึ่ง Adam มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของ Rapture ไปแล้ว เป็นความต้องการพื้นฐาน และก็ในที่สุดครับ มันก็ผลิตไม่ทัน และเมื่อผลิตไม่ทันเท่านั้นแหละครับ ผลข้างเคียง มันก็เริ่มปรากฏออกมา ผู้คนเป็นบ้าร่างกายบิดเบี้ยวจนเหมือนกับสัตว์ประหลาด ถูกเรียกว่าสปิลเซอร์ พวกเขาเข้าโจมตีทุกคนครับ หวังขโมย Adam มาเป็นของตนเอง ซึ่งเพื่อที่จะบรรเทาปัญหาการขาดแคลน Adam ด็อกเตอร์ยี เธอจึงหาทางดัดแปลง Little Sister ครับ มอบหน้าที่ใหม่ให้กับพวกเธอ ซึ่งก็คือการรวบรวม Adam และอีฟจากร่างกายของผู้เสียชีวิตในสงครามกลางเมือง แล้วจึงค่อยนำมันมารีไซเคิลเป็นพลาสมิดสำหรับวางขายอีกครั้ง ทว่านั่นมันก็นำมาสู่อีกปัญหาหนึ่ง การให้ Little Sister เป็นผู้ขนส่ง Adam มันก็ไปเอื้อให้กับพวกสปิลเซอร์ครับ จากที่เหล่า Little Sister พวกเธอไม่ตอบโต้อะไร มันเลยทำให้พวกเธอเป็นเป้านิ่งสำหรับสปิลเซอร์ ส่งผลให้มีข่าวการโจมตี Little Sister ออกมาอย่างเป็นวงกว้าง และจากปัญหานั้นทางไรอันเขาเลยจำเป็นจะต้องสร้างบอดี้การ์ดขึ้นมา คอยดูแลปกป้อง Little Sister เกิดเป็นโปรเจกต์ Protector Program นำเอาพวกอาชญากร พวกตัวทดลองพลาสมิดมาดัดแปลงจิตใจ ร้อยกิ่งร่างกายเข้ากับตัวชุด Exosuit คล้ายกับชุดประดาน้ำ เปลี่ยนพวกเขาเป็น Big Daddy ทาสรับใช้ไร้ความคิดมีอยู่เพื่อปกป้องสินค้าของไรอันเท่านั้น ทุกอย่างแย่ลงไปอีกครับ เมื่อปัญหาการใช้ Adam ได้ประสานเข้ากับความเชื่อเรื่องตลาดเสรีของไรอันที่มันไม่มีข้อจำกัดใดๆ ไม่มีแม้แต่ระเบียบข้อบังคับใดๆครับ มันเลยทำให้มันไม่มีการวิจัยเพื่อหาทางยับยั้งผลข้างเคียงของ Adam และแย่ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อแอตลาสนักปฏิวัติคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นมา ที่ภายหลังเรามาทราบว่าตัวเขาคือฟอนเทน ที่ได้แกล้งตายหนีความผิดตอนถูกจับกุม ตัวแอตลาสได้ใช้ประโยชน์จากความเผด็จการของไรอันในตอนนั้นครับ ที่ได้ลงโทษทุกคนที่ไม่ทำตามเขา ประกอบกับใช้ภาพลักษณ์จอมปลอมของฟอนเทน นักธุรกิจผู้ใจบุญ เพื่อทำการปลุกระดมคนภายใน Rapture ครับเพื่อให้ต่อต้านไรอัน จนสุดท้ายก็กลายเป็นสงครามกลางเมืองในที่สุด ยาวนานเป็นปีๆครับ จนกระทั่งแจ็คตัวเอกในภาคแรกได้มาถึง Rapture นั่นก็เป็นทั้งหมดของน้ำยาปรุงชีวิต Adam ใน BioShock นะครับ ผมพยายามเจาะแค่เรื่องนี้เรื่องเดียว เพราะงั้นถ้าอยากรู้เรื่องมุมอื่นของ BioShock จะทาง Rapture Big Daddy หรือตัวเนื้อเรื่องมากกว่านี้ คือบอกเลยครับ ข้อมูลของ BioShock มันมีเยอะกว่าที่ผมคิดไว้มากๆ เพราะงั้นถ้าอยากฟังซีรีส์ BioShock อีก ก็เชิญคอมเมนต์ได้ด้านล่างครับ หรืออาจจะไปโพสต์ใน Discord ก็ได้ แต่แนะนำอย่างหลังมากกว่า ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ช่อง The Codex เพิ่งขึ้น ห้าแสน ซับเมื่อไม่นานมานี้ ขอบคุณมากๆครับ และหวังว่าจะอยู่ฟังผมเพ้อพูดไปเรื่อยแบบนี้ต่อไป สำหรับวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดี ครับ
There is no life I know to compare with pure imagination. Living there, you'll be free if you truly wish to be.